เอ้าทำอะไร ล้วงอะไรลูก <laughs> อุ้ย เอาให้ขึ้นดื้อดึง ให้ยก อืดเอา เออเอาอืด อันหนึ่งสองสามอืด อันหนึ่งสองสาม ให้ยกไหมหนึ่งสองสามอืด มาเอ้ย โอ้โหยกไปไหนยกไปไหน ยกไปไหนคะ เอายก เอาอืด เอาโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาอืด อ่ะไม่ช่วยไม่ช่วย โอ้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  อืดโอ้ย เอ้ย เฮ้ย ปลาเข้าบ้านไปเล่นตากแดด โอ้ย เอาสำลักน้ำลายตัวเอง เอายกขึ้น ยกขึ้นดิ เออ แอะไม่กินนะ แพว เอา เออ เก่งจังเลยโอ๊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 ย เอา เอาอุ้มไปไหนอุ้มไปไหน ไปไหน โอ้ เอามานี่ลูกแดดมา มา มาเร็ว เอาเอาเอาโอ้ย เอาไปไหนไปไหน ไปไหนคะจะเอ เอาไปไหนคะ เราจะอุ้มไปไหนคะ จะเอ เอาเตะได้ไง อุ้มมานี่อุ้มมาอุ้มมา เขาล่มเขาล่มเลยแล้วโอ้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  เอ้ย อ๋อเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมนั่งโอ้เอานั่งเลยนั่งเลย นั่งเลย